สวัสดีครับ คนกล้ามหาเงาะนะฮะ รายงานสถานการณ์ เหตุการณ์นะครับของวันนี้และก็เมื่อวานนี้ วันนี้ก็1 กันยา 2558 เป็นวันเริ่มต้นของเดือนที่ 9 ของปีแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้สักครู่นะฮะลูกชายก็ได้ไปเก็บดอกอัญชัน นะให้พ่อไปเก็บแต่พ่อไม่ไปเก็บ เขาก็ทันทีเลยนะฮะ เขาจะเพศทำอะไรทำทันทีเลยนะครับ เหมือนคุณแม่ นะคุณแม่เขานะ ที่เขาไม่อยู่นะไม่ต้องมาวุ่นวายกับผมแล้วเนี่ยไปรับพี่สาว กับตานะที่โรงเรียน ซึ่งไปได้สัก10 นาทีเนี่ยนะครับ ก็จะให้ดูรูปนะเพราะว่ารูป ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะ ไม่ชัด นะครับเพราะว่า เราโชว์แป๊บเดียวเห็นไหมฮะ เก็บเองเก็บได้เยอะนะฮะ มีอยู่3 ต้นนะ เก็บซะเกือบหมดเลยนะครับ เก็บซะเกือบหมดนะฮะ แล้วที่ นี่ครับ เด็กที่ เราได้ดูแลแบบใกล้ชิดนะครับ ก็จะมีความเขาเรียกว่า คมเฉลียวฉลาด มีต้นอัญชัน นะครับ ก็ไม่แน่นะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ บางคนยังไม่เคยเห็น4 ขวบกว่านะ เก็บดอกอัญชัน ก็เลยทำการเจียวไข่เจียวยัดไส้อัญชันให้เขาได้รับประทาน ท่านคงจะได้เห็นคลิป นะฮะ ผ่านไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่ารีเพย์ อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เอาเป็นลองเอาเป็นวิดีโอดูฮะ ลองเป็นวิดีโอนะฮะ นี่ครับ
โอ้โหได้เยอะเลย
นะครับ
ได้เยอะเลยครับ
คุณพ่อก็ไปให้กำลังใจเขาด้วย นะครับ
ยอดมาเลยลูก
นี่ฮะ
เหนียว สระกับผมนะโอ้ยเวรกรรมจริง
นั่นไง นี่ครับ
ครับ
นี่
ๆมาตีครึ่งในเรื่องสระผมไม่รู้
ดอกอัญชันต้นดอกอัญชันนะฮะ ปลูกไม่ยากนะครับ ท่านก็ไปเซิร์ชดูว่า
สระผม
สรรพคุณ
ที่สุดเลย
ยังไงบ้าง
วันนี้ยังไม่มา
แต่ที่รู้ๆก็คือ
มีน้ำอยู่เมื่อวาน
นะครับ นำมาทำยาสระผมได้ นะให้ผมเงางามนะครับ นี่เป็นชานะครับ ชาดอกอัญชัน นะครับต้มแบบ ถ้าท่านชอบหวานชอบอะไรก็ปรุงเองนะแต่ถ้าอยากให้ได้ธรรมชาติจริงๆนะฮะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลหรอกนะครับทานเป็นชาอย่างนี้แหละดีที่สุดนะครับ ร้อนๆอยู่นะฮะร้อนๆนะฮะ เอาละก็จะเป็นการ พูดให้เห็นว่าแปลงที่พา โบ้และก็คุณเอไปดูที่นิคมสายหนึ่งนั้นเนี่ยอยู่ติดกับรั้วของ บ้านพักใจ ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์ ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตนี่แหละประมาณนี้นะก็ยังสังกัดอยู่ที่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ตอนนี้ทำกำแพงนะฮะทำกำแพงแบบ เวลาจะเดินไป ที่ ว่างเปล่ารกร้างว่างเปล่าเนี่ยที่เป็นที่ราบวัสดุเนี่ยที่สาธารณะเนี่ยแต่ก่อนก็เดินผ่านได้สะดวกสบาย นะฮะ ตอนนี้รั้วกั้นนะต้องเดินอ้อมหน่อยนะครับ ที่ตรงนี้ก่อนก็ใช้ประโยชน์ ก็คือทำเป็นแปลงเขาเรียกว่าแปลงสาธิตมั่งเป็น แปลงที่จะฝึกงานแหล่งเรียนรู้ โดยนำ ครูอาสาสมัครบ้านพักใจเนี่ย ไปทดลองทำ ไร่มันสำปะหลังนะฮะ ซึ่งก็แบ่ง ให้ทดลองทำกันภายในระยะเวลา1 ปีเนี่ย นะครับคนละ1 ไร่ เพราะว่าได้ไปอบรมเนี่ยผมพาไปอบรมโครงการปลูกมันสำปะหลังให้ได้ไร่ละ30 ตัน โดยการขุดหลุมนะขุดหลุมแล้วก็ปุ๋ยรอง มีการทำปุ๋ย อินทรีย์ชีวภาพนี่แหละ มีส่วนผสม 6-7 ชนิดเนี่ยนะฮะของแร่ธาตุต่างๆออกมาก็หัวมันจะใหญ่นะปริมาณก็จะได้30 ตันแต่ถึงแม้ไม่ได้ก็ใกล้เคียง10 ตันก็ยังดี แต่อาศัยว่าบริเวณที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราทำแบบไม่ค่อยจะละเอียดเท่าไหร่มันมายลาบมันเยอะนะฮะ ในพูดให้ฟังว่าเคยไปทำเกษตรจะทำในลักษณะของ พืชไร่มันสำปะหลัง คราวนี้ที่ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่ามันเป็นไปได้เนี่ยเรามาทำแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองกัน สำหรับผู้ที่ไม่มีที่เป็นของตัวเอง แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะมาทำเกษตรศาสตร์ของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับเกษตรพอเพียงเนี่ยนะฮะ ปลูกที่ เราจะต้องกินนะแล้วก็บริโภคในครอบครัวที่เหลือก็แจกเนี่ยทำเป็นชุมชนต้นแบบนะ หรือไม่กระทั่งว่าปลูกเพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการ ของ หอการค้าที่กำลังทำเรื่องครัวสุขภาพอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้แต่ตลาดสีเขียวก็ตาม นะเพราะงั้นพืชผักไร้สารพิษนี่ไม่ต้องกังวลในเรื่องตลาดอยู่แล้ว แต่ประเด็นปัญหาอยู่ที่ว่า เมื่อมีการสั่งซื้อเราแล้วเนี่ยการผลิตเนี่ยมันผลิตให้เขาไม่ได้ผลิตไม่ทัน นะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปสู่ภาคอุตสาหกรรมหมดเลย เพราะว่างานเกษตรนี่มันดูว่าเป็นงานที่จะต้องตากแดดตากลมตากฝนเนี่ยบางทีนะฮะ ลำบากนะลำบาก มันเป็นงานที่ต้องใช้แรงว่างั้นแต่เกษตรนะฮะถ้าเราทำแบบ โดยใช้สมองนะครับ ใช้สมาธิเนี่ยนะฮะ เราค่อยๆทำนะค่อยๆทำ แล้วข้อสำคัญเนี่ยเราต้องหยุดความวุ่นวายทางโลกนะ หยุดความวุ่นวายทางโลกมาทำแบบละเอียดปานนี้ให้มันได้ นะซึ่งสักครู่หนึ่งพอลูกกลับมาเนี่ยลูกสองกลับมาเนี่ยผมก็จะมีภาพ นะที่ไปทำ อยู่ข้างๆบ้านที่บอกเนี่ยนะว่าทำอย่างไร นะเอาของที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับประยุกต์ใช้เชื่อมประสานอย่างไรดีนะฮะ แต่ข้อสำคัญเนี่ยปลูกกินนะต้องรับประทานไม่ต้องไปซื้อ อาหารลดการซื้ออาหารลงนะครับ แล้วก็ศึกษาถึงประโยชน์ จากอาหารธรรมชาติเนี่ยนะครับอาหารธรรมชาติก็คืออาหารที่ไม่ต้องไปปรุง นะปรุงมากก็มีพิษมากนะครับไม่ต้องปรุง ถ้าใช้ดีเนี่ยนะครับ ผ่านความร้อนน้อยที่สุดนะเพราะว่ามันจะไปทำลายเอนไซม์นะ เพราะงั้น แร่ธาตุที่มีอยู่เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นเซลล์นะที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าเราได้ทานเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นการฟื้นฟูเซลล์ได้อย่างดีนะครับ คำพูดก็อาจจะดูมันไม่ค่อยวิชาการเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ย คือลิงเนี่ย นะฮะเขาก็ทานพืช ผักในป่าผลไม้นี่แหละนะครับบรรพบุรุษของเราเพิ่งมาเปลี่ยน ได้มาทานเนื้อสัตว์นะเพราะมัน อาจจะอร่อยอร่อยนะได้ลองทานดูแล้วก็ติดอกติดใจกันก็ สูญเสียเอกลักษณ์ นะฮะ ก็กลับมาลองใช้ตรงนี้ดูนะครับ เมื่อเราปลูกแล้วเรารับประทานเนี่ยนะซึ่งผมก็ทำมาเป็นเดือนกว่าแล้วเนี่ย คือทานแบบ เป็นแบบ ตอนช่วงเช้า10 โมงเนี่ยนะ10 โมง 11 โมงเนี่ยนะเป็นกะละมังใหญ่ๆทานไป อิ่มเลยฮะอิ่ม นะไม่มีปัญหาอะไรนะ บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะท้องอืดท้องอะไร นะก็ค่อยทานไปในระยะแรกอาจจะมีปัญหาเพราะการปรับสภาพร่างกายเราไม่ค่อยชิน แต่ ในปากนี่นะจะแบบ จะเฟือนจะแบบมีสีเขียวคลอโรฟิลเต็มเลยนะฮะเวลาเจอพิษเจออะไรเข้าไปเนี่ย ไม่รับเลยนะเป็นการล้างพิษ นะกำจัดการกรองสารพิษที่เข้าไปตัวเองนะครับอันนี้เป็นประโยชน์ที่ได้เฉพาะตัวจริงๆ ส่วนประโยชน์ที่ได้แก่สังคมมีมากมายนะฮะมากมายปัญหาสังคมไม่เกิดแน่นะเพราะเวลาทำนี้ครอบครัวจะต้องมีความอบอุ่นอยู่ใกล้ชิดกัน แล้วก็สุขภาพจะดีก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณนะในการรักษาคนป่วย โรงพยาบาลต่างๆตอนนี้คนไข้เต็มไปหมดเลย ขยายห้องขยายเตียงก็ยังไม่พอกับความต้องการ ยิ่งรักษาฟรีนะฮะ30 บาทรักษาทุกโรคคนเป็นนิดเป็นหน่อยก็ไปโรงพยาบาลไปหาหมอ และหมอก็พยาบาลเจ้าหน้าที่ในเกี่ยวข้องก็มีความเครียดความทุกข์เพราะต้องเหนื่อยนะฮะ ต้องวุ่นวายกับคนไข้นี่คือปัญหาที่ตามมาเยอะแยะมากมายเพราะถ้าเราหันกลับมาทำ พลิกแผ่นดินให้เป็นทองคำเนี่ยนะฮะ มันมีงานทำตลอดนะครับแล้วเป็นการเขาเรียกว่า ได้ฝึกปฏิบัติ ฝึกปฏิบัติจิตใจจะสงบอยู่กับปัจจุบันไม่เคร่งเครียดนะครับ เพราะงั้นก็ ไม่พอนะคลิปนี้ไม่พอคงจะต้องต่อในคลิปต่อไปนะเพราะ10 นาทีแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปที่3ของวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ